ถูกต้องเดือดที่สุดในโลกเลยตอนนี้ ก็คือหัวร้อนมาก
เผาเลยจุดไฟเลยไหม
ใช่ครับเป็นวัดไข้กัน
เอออ่ะไป
ไม่มีสมองโล
เสียใจด้วยนะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ภัตตาคารซังหลีนะคะ
ที่นี่ขายของแพงนะครับ ก็เลยแบบ ต้องมาเก็บสวยสักหน่อย พอดีเช่าที่ดินไป
แสง แยงตาเลย
อุ้ยฉากอลังการมากเลยนะรอบนี้
ใช่ถูกต้อง เพราะว่าน้องๆทุกคนกำลังเขาเรียกทุ่มทุนแรงกายแรงใจทุกอย่างให้กับฉากและงานทั้งหมดนี้ อันนี้เอาไปลงอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ อ๋อ อะไรอ่ะ ได้แล้วเราก็เดินมาถึงปลายทางแล้ว
เดินไปไหน
เดินทำไม
ทำไมอ่ะ
ใครนะ มันหน้าเป็นยังไงอ่ะ
บันเทิงค่ะทำงานที่นี่บันเทิงมาก มีใครมีสติดีบ้างหันไปดู ไม่ใช่พระเอกเราเองก็ไม่มีสติ
นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นฝ่ายอะไรคะ
เป็นฝ่าย sound
ฝ่าย sound ที่ทำอะไรบ้างคะ
เปิดเพลงใน YouTube เล่นเฉยๆค่ะ
เท่านั้นเลยค่ะนี่เอาเข้าเรื่อง เอ้ยสาระ สาระแดง เขาน่าจะไม่ว่างอยู่แล้ว
เรากำลังไม่ว่างอยู่ไม่ว่างอยู่
เราไปตรงไหน
งั้นเราไปที่อื่นกันดีกว่า
คือไม่ว่างหมดเลยอ่ะ เราไป นี่ดีกว่าสัมภาษณ์นักแสดง ไม่ว่างอีกแล้วค่ะ งั้น ตรงนู้นละกันตรงนี้มีนางเอกของเราอยู่
ยอกยอกยอก
เอาวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
วันนี้ก็ มีนักแสดงครบทุกคนเลย เราจะมีการถ่ายกันแต่ละซีนแต่ละซีนแต่ละฉาก ครับผม เดี๋ยวบอกเยอะไม่ได้เดี๋ยวมัน spoil ครับ
อ๋อโอเค งั้นขอจบไว้เท่านี้
ใช่ครับ ไว้ติดตาม ครับผม
บาย
เดี๋ยว คุณแนะนำเพื่อนดูก่อน นั่นคือ
เป็นยังไงบ้างครับมิกกี้
เหนื่อยมากค่ะ
ไปทำอะไรมาเหนื่อย
ไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนด้วย
ใช่
เดือดเดือด
ถูกต้องเดือดที่สุดในโลกเลยตอนนี้ก็คือหัวร้อนมาก
เผาเลยจุดไฟเลยไหม
ใช่ครับเป็นวัดไข้กัน
เอออ่ะไป
ไม่มีสมองโล
เสียใจด้วยนะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ภัตตาคารซังหลีนะคะ ภัตตาคารซังหลีนะคะ ก็กำลังยุ่งวุ่นวายกันเลยนะคะ เพราะว่า prop บางส่วนก็คือมีพังไปบ้างตอนขนย้าย
อ่ะ ปิดไฟให้หน่อยพี่
ปิดไฟนะคะ
เปิดไฟแหลมเอ้ยเปิดไฟ
นะคะ ตอนนี้เรากำลังลองไฟแล้วก็ทั้งเซตฉากนู่นนี่นั่น <laughs> พระเอกของเรา <laughs> พระเอก <laughs> พระเอกเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน วันนี้รับบทเป็นอะไรคะ
วันนี้มาในทีมกำนันนะครับ มาเก็บสวยร้านอาหารซังลี
เก็บสวย
ซังลีใช่ครับ
ซังลี
ที่นี่
พูดดีๆนะ พูดดีๆนะ
ที่นี่ขายของแพงนะครับ ก็เลยแบบ ต้องมาเก็บสวยสักหน่อย พอดีเช่าที่ดินไป
โอ้ แสงแยงตาเลย
ผมชอบบรรยากาศร้านนี้ คือร้านอาหารแห่งนี้นะครับ เป็นร้านอาหารของคนจีนที่มีเชื้อสายจีนเข้ามาขายในประเทศไทย และเป็นร้านที่เหมาะสำหรับคนที่มีฐานะค่อนข้างสูง อย่างเช่น <coughs> คนนี้เลยครับ คนนี้มีฐานะค่อนข้างสูงเลยครับ เงินในบัญชีตอนนี้มีเท่าไหร่ครับ
เงินในบัญชีตอนนี้เหรอคะ มีอยู่100 ล้านค่ะ
100 ล้านบาท
100 ล้านสตางค์ค่ะทุกคน
โอ้โห100 ล้านสตางค์ก็เยอะอยู่นะครับ
ก็เยอะอยู่
โอเค นี่ครับบรรยากาศในร้านก็อาหารน่ากินทุกอย่างน่ารับประทานไปหมดครับ จะเป็นยังไงรอดูวันจริงได้เลย
ค่ะ ติดตามชมช่วงต่อไปค่ะ
ก็ตอนนี้กำลัง เครียดครับเครียดกับ การกินเยลลี่ เพราะว่า เพิ่งมารู้ความจริงว่าเยลลี่มันทำมาจากกระดูก ใช่ครับ แล้ว กินมาตั้งนานนะครับ เครียดไหม
ก็เศร้านะครับ
เศร้า
สงสารหมูที่เขามาทำแต่ว่ามันอร่อยทำไงได้
เออไปรู้มายังไงรู้มายังไง
คือวันนั้นอ่ะผมกินเยลลี่อยู่ใช่ไหมแล้วก็ พี่บอยก็ เดินเข้ามา เฮ้ยกินกระดูกกันเนาะผมก็บอกไม่ใช่พี่เยลลี่แล้วพี่บอยก็เล่าให้ฟังว่าอ๋อมันทำมาจากกระดูกตอนแรกแกก็แซวว่าทำมาจากกระดูกหมาอย่างเงี้ยอ้าวกระดูกหมากินกระดูกหมา
เอ้ย
ครับผม
ก็สรุปก็คือ อร่อยครับ
ครับ
เรื่องน่ารู้วันนี้คือ อร่อย
อร่อย
เรื่องน่ารู้วันนี้คือเยลลี่นะครับทำมาจากไขกระดูกใช่ครับผม ซึ่งมีประโยชน์ไหม
มี
อิ่มแหละ
ใช่ก็อิ่มก็หวานอร่อย ใช่ครับ
แดงอย่างเดียว
ได้ให้สร้างภาพเต็มที่เลย เฮ้ยวันนี้จูนเป็นช่างไฟจำเป็น เป็นทีมไฟจำเป็น
จูนเก่งมากจะบอกให้
เป็นไงบ้างฮะการทำไฟครั้งแรกของจูน
สุดซับซ้อนสุดงง
ทำไมอ่ะ
คือมันต้องใช้แบบ เขาเรียกอะไรประสาทหลายอย่างอ่ะมันต้องกดหลายหลายอันมันมีไฟหลายดวงอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องกด control แบบแต่ละไฟแต่ละไฟบางทีก็คนละสีอะไรอย่างเงี้ยมันเลยต้องใช้หลายอย่างมากแบบใครรบกวนถ้าเกิดหลุดนิดเดียวคือหายไปเลยงงไปเลย
ตอนนี้คือมิกกี้ที่สั่งไว้เมื่อกี้ได้ทำยัง
ทำแล้วเป็นสีแดงเรียบร้อย
ฉากซังหลีใช่ไหมซังหลี
ซังหลีค่ะซังหลีมาเจอกันได้นะคะที่ซังหลี
นี่คือผลงานของน้องจูน อุ้ยฉากอลังการมากเลยนะรอบนี้
ใช่ถูกต้องเพราะว่าน้องๆทุกคนกำลังเขาเรียกทุ่มทุนแรงกายแรงใจทุกอย่างให้กับฉากและงานทั้งหมดนี้ อันนี้เอาไปลงอะไรเนี่ย <laughs> พูดสวยมาก
Documentary
สวยมาก
สวยเกินไปอ่ะขอแบบเอาจริงๆซิว่ามึงแบบทรมานอะไรกันกูกับวันนี้
โอ้ยทรมานมากอดหลับอดนอนซ้อมแล้วซ้อมอีกด่าแล้วด่าอีก
อาด่าอีเอิร์ธซิเอาไปให้อีเอิร์ธต้อง
ต้องมอสซี่เหรอ
มอสซี่สิ
รีบมาเลยนะ
ทำหน้าด้วยทำหน้าด้วยทำหน้าด้วย ทำหน้าด้วย
รีบมาเลยนะ เร็วๆซังหลีหายไป ใช่ใช่ดิ ใช่ดิก็ซังหลีหายไปแล้วอ่ะ
อุ้ยไหล
มาทางเรานะคะ
อ่ะทางซาวบ้างเป็นไงบ้างฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้รับหน้าที่สุดพิเศษนะคะแทนคุณอิงค่ะ รับมา3 วันแล้วจน มาถึง
เพราะว่า
กดห้องแล้ว
อุ้ยพี่ไฟมันกระพริบ
เพราะว่าไปฝึกงานค่ะ ก็เลยต้องส่งตัวแทน ซึ่ง
ทำไม
เฮาหนึ่ง
ก็หนูเปิดที่ทิ้งไว้ไง
ก็หนูเปิดพวกนี้ทิ้งไว้ไง ก็ถึงบอกไงว่าถ้าจะทำสีอะไรอ่ะ
อ้าวอ๋อ
ไอ้ห้าอันนี้ต้องปิด
เอาใหม่เอาใหม่เป็นสีใหม่
เอออ่ะเซตสีไป ใช่แต่ถามว่าพี่เลี้ยงฝึกงานมันอยู่ไหนพี่เลี้ยงฝึกงานมันอยู่
ใช่ก็คือถือกล้องอยู่นี้ข้างหลังนี่เอง
ใช่พี่เลี้ยงฝึกงานมันอยู่นี่
และคนที่มาแทนไฟและซาวก็คือเฮาหนึ่งและเฮาสอง
เฮาหนึ่งเลยเฮาสองเฮา
นะคะเฮาหนึ่งเฮาสอง
เราเก่งมากเลย
ต้องทำได้ทุกอย่าง
อันนี้บ้านพายค่ะ
เฮาเรามาทำไฟทำเสียงได้
บ้านไทยไม่มีเสียง
เออ
มีแต่ไฟ
ใครเราก็ทำกันเองได้
ใช
ใช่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 เราแสดงกันเองได้แล้วนะทุกคน
่ ต้อง
อดีตเขาค่ะทำทุกอย่าง
ก็วันนี้มาเป็นมาอะไรนะรับบท
เป็นคุณแม่
แม่แทน
คุณแม่ของพาย
แม่พายแทนยายไอซ์ ที่ ไปอะไรนะ
ยายไอซ์ไปไหนยายไอซ์ไปไหนยายไอซ์ไปไหน
บีซี่
ยายไอซ์ไป
ทำงาน
เมาส์มอย
busy ไปทำงาน
เออเมาส์มอย
ทำพิเศษว่างงาน
เมาส์มอยแล้วเราไม่ทำงานหรอ
ฮะ
แล้วเราไม่ทำงานหรอ
ในหยุดลา4 วัน
เออเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
อุ้ยเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
เพื่องานนี้โดยเฉพาะนะ
อุ้ยดีจังเลยลาหยุดจำบทคุณแม่ได้
เออ
จำบทได้แล้ว
บ้างยัง
ฮะ
จำบทคุณแม่ได้บ้างเพิ่งเห็น
เอาจริงๆตอนเล่นแทนน่ะบทไม่เหมือนกันเลย
เล่นไปเลยตามนั้น
เออเล่นไปเลยนึกอะไรออกเล่นหมดเออ
อิมโมไว้
feel หอจะแตก
เดี๋ยวเขาจะแตกเออ
พูดไปก่อนเหรอ
พูดไปก่อนพูดไปเรื่อย
ไปเลยเดี๋ยวนักแสดงรับเอง
feel กระเทย เออให้นักแสดงมีสติต้องรู้จัก improvise นะคะ
โหเสียงเข้าหูมากเลยอะหยิบขนมเนี่ย
เออ
เพราะว่าอะไรเพราะไมค์อยู่ตรงขนม
อ้าว
โอ้โหเสียงแบบกรอบรู้เลยว่ากรอบมาก
มัน
ASMR
ASMR สุดบอกเลยอุ้ยหู
อุ้ย I'm sorry.
อันนี้เป็นระบบ เปิดม่านแบบดึงเชือก เป็นแบบแมนนวลไม่ใช่ออโต้ใช้แรงคนดึงนะครับ นี่เราจะใช้2ขวด ขวดน้ำเซเว่น
ไม่บอกแบรนด์
อ๋อขอโทษครับใช้ขวด
เรา คือนะ
น้ำธรรมดาเป็นตัวกั้นแล้วก็เป็นตัวถ่วงอะไร
อ่ะ เกี่ยวไกลด้วย
อ๋อขอบคุณครับ
สว่างอยู่นะลองเปิดดิ
เดี๋ยวนะ คือร้าน20ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
อุ้ยสว่างโคตรสว่างเลย ไฟแรง นี่
โอเค แล้วก็ปิดม่านแล้วก็เปิดม่าน
นี่ เพื่อความสะดวกสบาย
สะดวกสบายว่ะ
สบาย สะดวกสบาย <laughs> สะดวกสบายของฝ่าย stage เราที่จะเอาเวลาในการเปิดม่านไปทำอย่างอื่นเช่นของพ้น ขนพ็อปขนอะไร แล้วก็เวลาจะเปิดค้างก็ มัดเชือกยึดค้างไว้
อ่ามันดีอ่ะตัวนี้ไม่อยู่แล้ว
อันนี้ยังขาด
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จยังไม่ มีแค่นี้
สู้ๆนะ เปลี่ยนให้หูตาฉีกไปเลย stage ก็มีอยู่แค่นี้ ฉากก็อลังการไม่หวั่นไม่ไหว prop ก็เยอะเหลือเกิน แหมถ้ามีสลิงกับไฮดรอลิกแล้วก็แบบว่าเลื่อนมาทั้งหมดเนี่ย
ใช่ไม่แล้วก็ดึงขึ้นพอจะเอา
ไม่เราต้องทำการเจาะพื้นพี่ต้องทำการเจาะพื้น
คิดไว้ว่าเพลง sound ที่เปลี่ยนฉาก ถ้าซีนที่มันต้องเปลี่ยนยกบ้านหรือว่าเปลี่ยนเป็นแบบ
ใช่ค่อยขึ้น
ได้เปลี่ยนเป็น
คือ
สองรอบ
วันเนี้ยที่พี่จะเปลี่ยนนะฟังนะ มันจะมีบางอัน มันจะมีบางอัน ที่พอพี่นั่งดูแล้วอะบางอันอะเพลงเปลี่ยนฉากอะมันไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้น เพราะมันจะรู้สึกว่ามันขัด mood เหลือเกิน เพราะ ที่ขึ้นที่มีเพลงเปลี่ยนฉาก เพราะว่าหนึ่งก็คือถ้ามันเปลี่ยนฉากใหญ่ sound ถึงขึ้น ดีกว่าไหมงั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะ
เดี๋ยวลองดูว่า
วันเนี้ยก็เนี่ยก็พอเรารีบเคลียร์ให้เสร็จอะเดี๋ยวพี่จะ run คิว แล้วพอประมาณช่วง5-6 โมงอย่างเงี้ย แล้วพออีทีมไฟมากูจะ ซ้อมทั้งหมดไปการ run ทั้งหมด2-3 รอบ
อันนี้เดี๋ยวจะเริ่มแล้ว
นะ
ไม่ถึง15 นาที
อันเนี้ยพี่อาจจะ run คิว
จะไปเอาไอ้ ไม่ เดี๋ยว อนุมีตำรวจ โดนรถติด
พี่ถอยหน่อย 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 พี่ถอยหน่อย
ยังต้องรีบเลยนะ ไม่พร้อมค่ะ ไม่พร้อมเลยเพราะว่าทำใจไม่ได้
ทำไม
ละครที่อ่ะ
มาอยู่กับนู้น
มันต้องแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณมิกกี้
ต้องแรงค่ะ ต้องพูดตรงๆค่ะว่าเหี้ย แต่ในความเหี้ยมันก็จะมีความดี เออ ตบหัวแล้วลูบหลังทีหลัง
เอ้าทำไมต้องมีแต่
ใช่เราต้องตัดตลอด
ก็แป๊บๆนะหน้าสด
เอาไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหนูไม่ได้ทาปากเหมือนติดที่หายเลยตอนนี้
อืม นี่แหละก็ดีดีดีแหละดีแหละ
จริง ก็เห็นพัฒนาการของเพื่อน มันก็ดี
ก็ไม่อยู่ไหนอะ
ไม่อยู่ดี
ไม่พูดละไม่ทันละไม่ทันละไม่พูดละ
เห็นพัฒนาการของเพื่อนแล้วไง
ไม่มีละ ไม่ได้พูดเลยค่ะ
แค่นั้นเลยเหรอ
เห็นพัฒนาการของเพื่อนกราฟมันก็จะเป็นอย่างนี้จะไม่พูดละกัน
แต่ว่าจะเห็นดูภาพนะคะ แล้วก็
แค่นี้
น่าแสดงน่าแสดง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันก็จะเป็นกราฟอย่างนี้นะ ปึ๊บ แค่นี้ จบหนึ่ง ใช่ ถ้าพวกมึงไม่มาดูละครกูนะ
จะมาไหม
จะมาไหม
ขอเท่ๆเลย3 คน มา3 2 1เริ่ม
ถ้าพวกมึงไม่มาดูกูนะ กูบอกได้เลย
ว่า
กูพวกมึงแน่
ตลอดครับตีนเลยตีน
ไป
ไปเลย
ไปเลย
เดี๋ยว อ่ะฉากบ้านคิน
มึงฟังนะกูเนี่ยออกจากบ้านตั้งแต่7 โมง
เดี๋ยว วันนี้มึงแต่งตัวสวยนะเนี่ย
กูรู้ค่ะ
ต่างหูมึงซื้อที่ไหน
ก็ทั่วไปปะ
แจ็คเก็ตอ่ะ
ห้างไงคะ
โอ้ห้าง รองเท้าใหม่ดิ
ก็ Converse ธรรมดาปะวะ
สร้อยเหรอวะ
สร้อยก็ของที่บ้านไงแต่ไม่หรอกรวมๆแล้วกูสวยจบนะ
ครับแม่คนสวย
สวยจริงครับ
ชมเราเหรอ ชอบเราปะเนี่ย
พวกมึงสองคน ไปสนิทกันตั้งแต่ตอนไหน ฮะพูด
พวกมึงสองคนเนี่ย ก็เหมาะสมกันอยู่นะ ทั้งดาวและเดือน
มหาลัยอะเนาะ ไม่ว่าเรื่องของเราจะเป็นยังไง จะเลวร้ายแค่ไหน ขอให้เราอยู่ข้างกันแบบนี้ตลอดไปนะ
ได้ครับ คินสัญญา
พายอยากให้คินเก็บมันเอาไว้อะ
คินจะดูแลอย่างดี
เก็บไว้ให้ดีนะ
มาทำอะไรกันอ่ะ
คำถามนี้อีกแล้ว ทำไมอ่ะพายจะมาหาแฟนพายไม่ได้หรอ
คิดถึงคินใช่ปะ
แล้วใจคอจะไม่พายเข้าบ้านหน่อยหรอ
ก็ได้ก็ได้เข้าเลย
งานฮันนีมูนนะเว้ย งานฮันนีมูนที่กูใฝ่ฝันสักครั้งในชีวิตที่จะได้ไปกับผู้ชายสักคน
ตั้ง ออกมา ครับสี่ล้านโต๊ะใหญ่
ไปไหน ทำหาย
ทำหายที่เที่ยวทะเลนั่นใช่ไหม
ไม่ค่ะแม่
งั้น เดี๋ยวเอมป้อนออสแล้วกันนะ
ไม่ หนึ่งสอง
ไอออสไอออสไอออส ไอไปไอไปไอกิน
ไป
ไอกินไอกิน
พายรักคินไหม
ที่เราต้องเลิกกันใช่ไหมอะ
เราไม่จำเป็นต้องเลิกกันเลย ลืมเรื่องสร้อย เรามาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะ
พายขอเวลาทบทวนหน่อยนะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรายการของโซเชียลแอ็กนะครับผม
สวัสดีค่ะ
และแล้วเราก็เดินมาถึงปลายทางแล้วครับ
เดินไปไหน เดินทำไม
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงปลายทางแล้วครับผม
ครับใช่ครับ
ใช่ครับ แล้ววันนี้ก็เป็น
วันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ถือว่า สนุกครับผม
สนุกมาก
ชอบ ถึงจะมีข้อผิดพลาดแต่เราก็ทำเต็มที่ครับผม
แม่ พี่มาตอนกันไหมหนูได้ออกบ้างแม่หนูได้ออก
ยัง
เป็นไรอ่ะ
โอ้ จืดจืดบ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ
หน้ามืดมากครับ
เฮ้ย บ๊ายบาย พี่หาเจอนะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยคนอะไรคะอะไรค่ะ สวัสดี เฮ้ย เฮ้ย หนูทำแบบนี้ไม่ได้ป่ะหนู สวัสดีนะพี่ตูน โอ้ยสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เฮ้ยอะไรมืดจังวะ
มันตกไฟ
ยิ้มยิ้ม
เราอะลง
ไป
ใครอยู่ตรงนี้อ่ะ
ตัวเล็กๆ
<laughs>